สวัสดีครับ พบกับทีม ModeHopSweep อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะครับ เรากำลังมุ่งหน้ากลับบ้านกันนะครับผม หลังจากทำงาน เออ ตอนนี้ ผมเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ ตอนแรกใช้ยางเดิมใช่ไหม แล้วก็หน้ายางมันหมดใช่ไหมครับ ก็ประมาณ ห้าหมื่นโลได้มั้ง ก็เลยไปเปลี่ยน ซึ่งเสียดายตังค์ก็เลยเปลี่ยนเป็นยางมือสองเอา ในราคา สองพัน บาทได้แบบคู่ละ สองพัน บาทเลยนะ ก็ดอกยางก็ยังเต็มอยู่ แต่ว่าเป็นปีเดียวกันเพชรแม่ โอ้เชิดโอ้ยรถเบียดมาเลยเมื่อกี้ เออ แต่ว่าเป็น เป็นปีเดียวกัน พอเป็นปีเดียวกันใช่ไหม ก็ใช้ได้สักพักหนึ่งอ่ะ ยางมันก็เริ่มแตกเลย แบบเห็นได้ชัดเลยว่า ยางมันมีรอยแตก ไม่ใช่แตกตรงข้างหน้านะ เออ แตกตรงแบบ ตรงลายยางนี่แหละ ก็เลย เฮ้ย เปลี่ยนดีกว่า และถ้าใครเคยใช้ยางเดิมของ Rebel ใช่ไหม มันเป็นของดันลอป เป็นยางเดิมติดรถ ซึ่งเวลาเราเจอพวกเนี่ย เส้นขาวหรือว่าพื้นที่ไม่เท่ากันเนี่ย มันจะดีดเว้ย คือมันจะดิ้น เหมือนยางมันแข็งมันไม่นิ่ม มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ ผมว่า แต่ว่า พอใช้ พอเราเคยเปลี่ยนยางเนี่ย ตอนนี้ผมเปลี่ยนยางเป็นของ อ่า อะไรอะ Pirelli ไอตัว Route หกสิบหกอะครับ ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ก็พอเปลี่ยนแล้วก็รู้สึก เฮ้ย การขับขี่มันแตกต่างเลยเว้ย แบบรู้ได้เลยอะว่ายางมันมีผลมากๆเลย รู้สึกว่ายางเรา อาจ อาจจะเป็นยางใหม่นะ มันปียี่สิบ ซึ่งปีนี้ปียี่สิบเอ็ดใช่ไหม เออ ยางปีไม่ถึงปีเอง ยางนิ่มมาก และเราการขับเนี่ยมัน smooth มากๆเลย และไม่ว่าจะแบบเจอหลุมเจอพวกขอบพื้นถนนที่ไม่เรียบอย่างเงี้ย ปกติถ้าเป็นยางเดิมเนี่ยมันจะดิ้นใช่ป่ะ แล้วรู้สึกเหมือนกับมันสั่นขึ้นมายันแฮนด์น่ะ แต่ว่าหลังจากเปลี่ยนยางแล้วเนี่ย คือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นยางใหม่ใช่ป่ะ มันนิ่มมากเลยแบบว่า โอ้โห ขับแล้วแบบปล่อยมือได้อะ เมื่อก่อนผมจะปล่อยมือแล้ว ที่เคยบอกว่าแบบอุ๊ยถ่วงล้อไม่ดีหรือเปล่า ก็ พอเปลี่ยนยางปุ๊บยางอันเนี้ยผมเปลี่ยนมาปกติมันต้องถ่วงล้อด้วยใช่ป่ะผมใช้ถ่วงล้อเดิมเลยก็คือไม่เปลี่ยนเลยไม่ทำไม่ได้ทำการแบบถ่วงล้อใหม่แค่เปลี่ยนยาง ใส่อย่างเดียว เพราะว่าร้านนี้ซื้อยางเขาใส่ยางให้ฟรีนะแต่ว่าไม่มี อ่าเครื่องถ่วงล้อให้ก็เลยไม่ได้ถ่วงมา ตอนแรกก็คิดว่ามันจะส่ายแต่สรุปมันไม่ส่ายเว้ยมันแบบขับปล่อยมือได้เลยอ่ะ เนี่ย นิ่งเลยนะ แต่ว่าอันตรายขับปล่อยตอนนี้ไม่ได้ ก็คือความรู้สึกในการขับเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย มัน smooth มากเลยครับมันไม่ได้แบบสั่นสะเทือนเหมือนยางเดิม ก็ ถ้าใครยางมันเริ่มแบบผ่านมา สองถึงสาม ปีแล้วอ่ะ แล้วรู้สึกว่า มันขับแล้วมันเริ่มแข็งแล้วลองเปลี่ยนดูครับโอ้โห smooth มากเลยขับเหมือนกับรถเรานิ่งนิ่งแล้วก็ แบบ นิ่มขึ้นมากเลยขับ เหมือนรถแบบโอ้โหสุดยอดอะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่คือ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วก็ ขับรถสนุกขึ้นอะคือบิดแล้ว ไม่รู้สึกความสั่นสะเทือนมันหายไปหมด โอ้รถรถรถ ครับก็ เดี๋ยวจะมีรูปรีวิวยางขึ้นมาให้ดูนะ ยางที่ผมใช้ราคาประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เออก็ประมาณนี้แต่ว่าก็ถือว่า ยาง Rebel มันใหญ่อะเนาะแพงกว่ายาง ยี่ห้อรถรุ่นอื่นๆอีก มากๆเลยครับประมาณเท่าหนึ่งได้อะ ก็อันนี้จะเป็น รูปยางนะ เดี๋ยวจะเอารูปยางขึ้นอ่านี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง ก็ลายก็มีให้เลือกไม่มากนะผมเห็นมีแค่สองลายเอง ก็เลือกลายนี้มาเพราะว่ามันถูกที่สุดแล้วเออ จริงๆก็มีหลายยี่ห้อนะที่ว่าน่าเล่นแล้วราคาถูกกว่า แต่พอพอผมตอนผมไปซื้อเนี่ย เขามีแต่ยางปีแบบสิบเจ็ดขายผมอย่างเงี้ยปีสิบแปดผมบอกอุ้ยยางมันสามปีแล้วอ่ะ ก็เลยมาหายางที่ปีใหม่ๆดีกว่าก็เลยยอมซื้อแพงขึ้น มาเป็นตัว ยี่ห้อ Pirelli และ เป็นตัวที่ถูกที่สุดของ Pirelli ด้วยมั้ง เนี่ยเวลาเราขับสายเส้นขาวเนี่ยปกติมันจะดุ้งๆใช่ไหมเนี่ยนิ่งเลยครับ ขับสบาย smooth แรงสั่นจากพื้นขึ้นมาถึงมือเนี่ยน้อยลงมากๆเลยถ้าตีเปอร์เซ็นต์นะ ผมให้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะที่ปกติมันมันสั่นถึงแบบตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเพราะโอ้โหสั่นมากๆเลย ตอนนี้คือเนี่ยผมวิ่ง เลาะเส้นกลางใช่ไหม มันนิ่งมากเลยครับ ก็ลองเปลี่ยนกันดูนะครับผม ใครบอกว่ายางไม่มีผลยางมันมีผลมากๆเลย ตอนแรกผมก็เถียงนะอุ้ย ยางก็คงเหมือนกันน่ะ เปลี่ยนซื้อมือสองยางเดิมมาใส่ดีกว่า ประหยัดไปตั้งโอ้โหหนึ่งในสี่ของราคายางอ่ะสองพันบาทได้คู่หนึ่ง แต่ใช้ได้สักพักหนึ่งก็ไม่ไหวครับ มันแตก ยางมันแตกลาย ผมเลยเปลี่ยนนะ เออ แล้วก็หลังจากเปลี่ยนยอมลงทุนซื้อแบบยาง ใหม่ๆดีๆขึ้นมาหน่อย เฮ้ยขับแตกต่างกันเยอะเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับ วันนี้จะมารีวิวเพียงเท่านี้แหละ สำหรับเปลี่ยนยาง Rebel นะครับผม ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ